เขาเปลี่ยนสองคนเลยลูกพี่ เขาเปลี่ยนบักกันนี้ก็บัก คนเหนียวคนนี้คนเก่าเขาเปลี่ยนมาสองคนเขาข้ามไปเลยบุ๊ คนเล่ากัน บักนี้ก็บักนี้อื่น มันเดือดเด้มื้อนั้นได้มาบักหลายเด้ จนได้โจว่าไว้อ่ะ บอยผมโจเลยเด้
ไปแล้วครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับมาเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยใน เพจตะกร้อไฮไลท์มันมัน เป็นท็อปจันต่อสามหนึ่งนะครับในเหลี่ยมหลังเท้า ฝั่งท็อปจันคนเดียวนะครับฝั่งนี้หันมาเป็นเจ้า พลปีนังเจ้าขวัญบอลไก่แล้วก็เจ้าโอดโอยสายสี่นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งท็อปจันเสิร์ฟมาเจ้าขวัญเปิดหลังเท้าเอายกเข้าไปเจ้าโอดเขียวเขี่ยเขียวเขี่ย เขี่ยไปนะครับ ทักทายทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจอยู่ตอนนี้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาท็อปจันเรียบร้อยไม่ข้ามนะครับ เอาละครับฝั่งสามคนขึ้นนำไปแล้วครับสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งเอาเสือไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา ไปมาโดนเจ้าโอดเปิดเข้าป่าเขาโดนหลังคาแท็กซี่ไปแล้ว พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับท็อปจันมีเตะที่ไทย พี บี เอส ครับในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ ติดตามทาง ช่องทางไทย พี บี เอส ได้นะครับ พรุ่งนี้เป็นตะกร้อเหลี่ยมหลังเท้าที่ไทย พี บี เอส นะครับ เอาซื้อมา เห็นมีเจ้าเก่งมะขามบอลขอนแก่น อาร์ตท่าเรือท็อปจันและอีกหลายๆคนครับแล้วก็เจ้าภูมิบ้านมะขามในนามทีมราชนาวีด้วยนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าท็อปจันเตะมาเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วเปิดมาอีกรอบหนึ่งเอายกเอายอดมาเจ้าโอดโอยเปิดเตะ โอ้โหเตะไม่ข้าม หนึ่งต่อสองเอาเปิดเอาแย่งกันเปิดเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าพลกับเจ้าขวัญแย่งกันเปิด สองต่อสองท็อปจันเสิร์ฟมาเปิดดึงเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ้าโอดโอยเตะเรียบร้อยโอ้โห
ขอตะกร้อนะครับขอตะกร้อนะครับ
จบจากคู่นี้แอดมินจะไปรามอินทรานะครับวันนี้เจอกันที่สนามรามอินทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ กองพ่วมสายน้ำส้ม ที่กลับไปบางหน้าไปเอาน้ำส้มอีกอยู่น้ำส้มเมื่อหรอ ทักทายทั้งสี่สิบสามท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสองต่อสามเอาเสือไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เตะมาแล้วเอาโดนเกี่ยวเจ้าขวัญเอาแล้วเอายกเข้าไปยกไปเข้าเจ้าโอดโอยเตะไปก่อนเอาท็อปจันเปิดมาได้เจ้าขวัญเปิดใหม่เอายกเจ้าโอดโอยว่าไงปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอาเอาอยู่อยู่ไม่อยู่เอาไม่อยู่ โอ้โห เอาเลยครับ ฝั่งสามคนขึ้นนำไปสามต่อสอง
สามสอง
สามสองนะครับเอาเสือไปเอาเปิดหลังเท้าเอาเอาเอาว่าไงคนเอาโห สนามโดนบังคับนะครับล้อมรอบด้วยกรงเหล็กนะครับตามไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดแตก ออกนอกตัวไกลก็ไล่ไม่ทัน
สี่สอง
วันนี้สนามรามอินทราให้ไหลสดนะครับแฟน เอฟ ซี ทางบ้านรอติดตามได้นะครับ ถามพี่เสือแว่นค่ายซีโอแล้วครับบอกว่าวันนี้ให้ไหลสดได้ครับ ยืนเตะมาแล้วโดนเจ้าขวัญเกี่ยวเอายกเข้าไปปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายคุณกำพงนุ่นดีด้วยนะครับ สอบถามไปทางสนามรามอินทราเลยนะครับวันนี้มีให้ไลฟ์สดนะครับ จบจากคู่นี้แอดมินก็จะเข้าไปออฟฟิศที่บางนาก่อนนะครับ แล้วก็จะไปสนามรามอินทราครับคงถึงสนามรามอินทราก่อนสองทุ่ม ประมาณไม่เกินสองทุ่มคงถึงครับ ห้าต่อสองนะครับฝั่งสามคนนำนะครับตอนนี้
ห้าสอง
ห้าสองเอาเสือไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายก เตะมาแล้วโดนเกี่ยวโอ้โหออกแล้วครับ นี่นะครับสนาม ปีนังจะตามลูกตะกร้อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกรงเหล็กนะครับเพราะเราอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ ตามพื้นที่ที่มีแค่นี้นะครับ
สองห้า
สองต่อห้าท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ้าโอดโอยปัดไปเรียบร้อย
ห้าสอง
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาว่าไงท่านมาแล้วเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปใหม่เจ้าโอดโอยปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห มาม่าไวๆ สวัสดีครับบอกงั้นสวัสดีครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอาละครับ
หกสอง
หกต่อสอง ไปครับวันนี้ไปรามอินทรานะครับจบจากคู่นี้นะครับ จบจากคู่ท็อปจันที่ต่อสามหนึ่งไปนะครับ จบจากคู่นี้แอดมินจะไปสนามรามอินทรานะครับ คิดว่าถึงสนามรามอินทราไม่น่าเกินสองทุ่มแต่ต้องจบจากคู่นี้ก่อนนะครับ
สองหก
เอาเปิด
ได้แต้ม
คู่นี้ชิงวันอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ แต่ขานอกไม่เกี่ยวนะครับ
สามหก
สามต่อหกอ่ะท็อปจันเสิร์ฟมาแล้วเจ้าขวัญเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอายกล้นท็อปจันเปิดหนึ่งยกท็อปจันยืนเตะไม่ข้ามโอ้โห ทักทายเจ้า เจ้าบุรีรัมย์นะครับ บอกสวัสดีครับพ่อ
หก หกสาม
หกต่อสาม เอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาท็อปจันว่าไงเตะมาเจ้าขวัญเปิดเอาเจ้าพลยกเอาเจ้าโอดโอยเตะไป เอาเอาวิ่ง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 ยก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 เตะมาจากท้ายสนามเจ้าขวัญเปิดเอายกเจ้าโอดโอยเตะประคองไปก่อนท็อปจันเปิดหลังเท้าเอายกเข้ามาท็อปจันยืนเตะมาแล้วไม่ข้าม โอ้โห บุรีรัมย์ได้เตะไหมครับที่รามอินทราได้เตะนะวันนี้ ทีมงานบุรีรัมย์เดินสายได้เตะที่สนามรามอินทราแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าเบิร์ดนางรองไม่ได้ลงนะครับ แต่มีเตะแน่นอน เปิดหนึ่งเอายกเอาท็อปจันปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายทั้งแปดสิบสี่ท่านตอนนี้อยู่สนาม ปีนังคลองเตยนะครับ ฝากถามชิโร่หน่อยให้โทรกลับหาแอดมินไก่แจ้ด้วย อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวบอกให้นะครับปักเขาให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะไก่แจ้เดี๋ยวบอกแอดมินชิโร่โทรหานะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณกำพงมุ่งดีที่แชร์นะครับขอบคุณทั้ง เก้าสิบกว่าท่านที่เข้ามาติดตามนะครับเอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาสันแบ็กมาเอาออกโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ทิ้งห่างหมดเลยนะครับ ฝั่งเจ้าโอดโอยเจ้าขวัญเจ้าพลบีนังนำไปอยู่ที่ แปดต่อสาม
ครับ แปดสาม
เอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกท็อปจันยืนเตะแล้วเอาโดนเกี่ยวออกหลังสนาม ทักทายทั้งร้อยกว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยในเหลี่ยมสามหนึ่งนะครับท็อปจันทบุรีต่อเหลี่ยมหลังเท้าสามหนึ่งให้เจ้าสนามเจ้าพลเจ้า ขวัญแล้วก็เจ้า
สาม
โอดโอยนะครับ เถิบมาเอาเปิด เจ้าขวัญยกเข้าไปเจ้าโอดโอยเตะท็อปจันเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมาท็อปจันเตะแล้วเรียบร้อยไหมเอา
ส่ง
โดน เตะมาโดนหลังเท้าเจ้าขวัญนะครับ แต้มยังนำอยู่ที่แปดต่อ สามนะครับ
ครับ แปดสาม
เอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาหันข้างให้ซันแบ็กมาเอาโดนเปิดเอาแล้วเจ้าขวัญยกเอา ไปไปไปยกยกยกวิ่งวิ่งเอาเรียบร้อยแล้วครับท็อปจันแตกอีกลูกหนึ่งโอ้โห เป็นเก้าต่อสามนะครับตอนนี้ จะอยู่ไหมอ่ะท็อปจันจะล็อกอยู่ไหมตะกร้อเกมสิบสอง
ครับ
อีกสามแต้ม
เก้าสาม
เก้าต่อสามเอาเสือไปเอาท็อปจันเปิดยังอยู่ ปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห เอาแล้วครับสิบต่อสาม
ครับ สิบต่อสาม
สิบต่อสามเอาเปิดหนึ่งเอายก เตะมาแล้วเอาโดนเกี่ยวเอายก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 เข้าไปข้ามไปแล้วท็อปจันต้องแก้เข้ามาเตะมาเอาโดนเกี่ยวท็อป เอาปักเข้าให้เอาเจ้าโดยเตะใส่เน็ต โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวเตะใส่เน็ตฝั่งตัวเอง สวัสดีครับ ลงไฮไลท์เมื่อคืนที่สนามพุทธบูชาคู่เอกยังครับเอสเมื่อคืนดูอยู่ อ๋อเดี๋ยว พรุ่งวันสองวันนี้ได้ติดตามแน่นอนครับไฮไลท์ช็อตมันๆนะครับคู่เมื่อคืนนะครับ เอาว่าไงเอายกล้นไปเอายังอยู่เอาเอาเอาท็อปจันว่าไงปักเขาให้เอายังอยู่อีกเอาเอาท็อปจันท็อปจันท็อปจันว่าไงปักเขาให้ยังอยู่เอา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 โอ้โห สามคนนี้ติ๊บตะ ซ้อมให้แน่สองพัน เหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวอ้าวเดี๋ยวถามให้นะครับกระติบน้อยพระรามสอง เดี๋ยวถามให้นะครับ เฉพาะหลังเท้าอย่างเดียวอาจจะได้เตะนะครับเราเดี๋ยวถามให้นะครับ คุณก้องปิยพลครับรอดูช็อตไฮไลท์ได้นะครับ วันสองวันนี้นะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ปักเขาให้โอ้โห
พร้อม สิบต่อสี่
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกท็อปจันยืนเตะมาแล้วเอาโดนแย่งกันแล้วตอนนี้เอาแล้วโอดโอยเตะโอ้ยเตะใส่เน็ตแล้วครับ
เส้นชัยสิบสามแต้มนะ
อ่าเดี๋ยวถามให้นะครับปฏิบน้อยพระรามสอง
ถึงก่อน
สามสองนะครับ
ชัยครับ
ราคาซ้อมราคาซ้อมคงได้เตะนะครับ
ไปเลย
ทักทายป๋าสิงห์ทองครับเมื่อคืนผมเลิกงานมาถึงสนามก็เที่ยงคืนนะครับว่าจะบอกให้ฝากของไว้กับโปฟูอยู่เมื่อคืนก็ลืมเดี๋ยวเสร็จจากคู่นี้จะไปสนามรามอินทรานะครับ เจ้าโอดโอยเตะเรียบร้อยโอ้โห ทักทายทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับขอบคุณว่าที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับ แฟน เอฟ ซี ท็อปจันเยอะแยะนะครับตอนนี้ที่เข้ามาติดตามพรุ่งนี้ รอติดตามทางไทย พี บี เอส ได้นะครับท็อปจันมีแข่ง ตะกร้อที่ไทย พี บี เอส นะครับในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ ทักทายกล้วยเซอร์วิสพี่บูลมังสาหารนะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่ สี่พัน นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายก หยอดมาโอดโอยเปิดเจ้าพลยกเข้าไปโอดโอยเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย คืนนี้เพชรเกษมมีนะครับแต่อาจจะไม่เยอะนะครับแต่มีแน่นอนครับเพชรเกษมมีแต่แอดมินจะไปสนามรามอินทรานะครับวันนี้สนามรามอินทรามีให้ไลฟ์สดได้ด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟออกทักทายนะครับ คุณสำราญนะครับสนามอินทราคู่เอกใครเตะครับ นี่นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ตักเขาให้เอาเปิดแย่งกันเปิดแย่งกันเปิดเรียบร้อย จะเป็นทีมงานของ ทางบุรีรัมย์เดินสายเจอกับทางซี อี โอนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือผิดพลาดนะครับคู่นี้ชิงหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นสามสามนะครับ ทักทายคุณเบลเดอะไว้นะครับสวัสดีครับแอดมินบอกสวัสดีครับเอาเปิดแตกอีกแล้วเอาแล้ว ตอนนี้เจ้าท็อปจันเริ่มไล่มาแล้วครับ หกต่อสิบเอ็ดนะครับ คืนนี้อยู่กันยาวๆที่สนามรามอินทรานะครับแล้วก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับ
พร้อม หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอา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 ว่าไงหล่นไปแล้วเอาแล้วปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
ครับจับกันไล่ไปหนึ่งแต้มครับ
มาแล้วครับท็อปจันไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ด
เส้นไทยสิบสามครับ ไปถึงก่อนเข้าหนึ่งนาทีครับ
ก็เกมสิบสองหรือสิบสาม แล้วก็เกมสิบสามนะครับท็อปจันล็อกที่สิบเอ็ดได้หรือเปล่าเอาเจ้าพลเปิดเจ้าขวัญยกเจ้าโอดโอยซันแบ็กไปใส่เน็ตโอ้โห
อีกหนึ่งแต้มครับ
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดหรือเก้าเดี๋ยวกรรมการบัง เลขอะไรครับเลขแปดและเลขเก้า แต้มอะไรแปดหรือเก้า เดี๋ยวเขาขาน
พร้อม แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหลังเท้าไปเอาเอายอดยอดโอ้โหเรียบร้อย
เป็นส่ง
เอาครับต้องอยู่ฝั่งสามแล้วครับต้องเสิร์ฟเป็นแต้มเพื่อจะได้ขึ้นแท่นนะครับ
พร้อม สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดเจ้าขวัญเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟออกโอ้โห
มีแต่พูด
ไปได้ตีนะเนี่ย
พร้อม
เขาไม่กลัวด้วยนะ
แปดสิบเอ็ด
เออ แปดต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาที่เดิมเจ้าขวัญเปิดเอาเอา เอาเปิดเข้าป่าเขาโดนครับทั้งเจ้าขวัญเจ้าพลเอาแล้วครับ
พบกันไล่มาครับตอนนี้เหลือสองแต้มครับ
ลูกเสิร์ฟท็อปจันทำงานนะครับตอนนี้ ไล่มาเก้าต่อสิบเอ็ด
ปิดฝั่งสามแล้วครับพบกัน
เอาละครับตะกร้อเกมสิบสามนะครับสองแต้มทันสองแต้มเกม
สภาพจิตใจเป็นยังไงครับ ไล่มา เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ด เอาท็อปจันเสิร์ฟมาที่เดิมเอาแย่งกันแล้วเอาเอายกเข้าป่าเข้าดงโอ้โห
เอาละครับ
เอาแล้วตอนนี้
ไม่น่าเชื่อครับ
มาแล้วครับท็อปจันไล่มาตั้งแต่สามต่อสิบเอ็ดตอนนี้ไล่มาเป็น
สาม
สิบ ต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสี่ครับผมจะไล่มาเหลือสิบเหลือแต้มเดียวครับ
ท็อปจันเจอเสิร์ฟเจาะมาทางเจ้าพลนะครับ ทักทายทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามหนึ่งร้อยห้าสิบห้า user นะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาธิปทุ่งคุพระประแดง ใครต้องการสีฝ้ากระจกอลูมิเนียมนะครับติดต่อป๋าพงษ์ได้นะครับ
เหยียบเส้นหน่อยครับเหยียบเส้นหน่อยนักกีฬาเหยียบเส้นหน่อยเออ เอาเหยียบเส้นอยู่ไม่เป็นไรมา สิบสิบเอ็ดช้าๆครับช้าๆยังยังยังไม่ขาด
เอา กรรมการขานแต้มช้านะครับเลยเสียจังหวะ
พร้อม สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมาเจ้าด้วยเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 เตะเรียบร้อย
ส่ง
โอ้โห
พร้อม
สิบเอ็ดต่อ
สิบเอ็ดสิบ
ต่อสิบนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหลังเท้าขึ้นมายกท็อปจันปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
เอาละครับ
มาแล้วครับลูกเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวโอกาสเกี่ยวก็พอมีแต่เกี่ยวไม่ได้
ก็การใส่เต็มที่แล้วครับ
ขอบคุณทั้งร้อยแปดสิบสองท่านที่เข้ามาติดตาม
พร้อม สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมาที่เดิมเอาเจ้าขวัญเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเอาโอดโอยยกล้นอยู่ที่เจ้าท็อปจันปักเขาให้เอามาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ตะกร้อกลมๆสิบสองลูในเกมสิบสาม
อยู่สี่สิบเอ็ดครับตอนนี้
เหลี่ยมเสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้าเท่านั้น โอ้โหใช่ครับหลังเท้าล้วนๆนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
ครับ
ตะกร้อเกมสิบสามนะครับ ท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเจ้าขวัญเปิดหนึ่งเอายกเจ้าโอดโอยปักเขาให้โดนโอ้โหโดนตะแคงของเจ้าท็อปจัน บอกพี่โอดโอยหน่อยสิให้ข้าม หน่อยตะกร้อ ทักทายคุณมอสไมล์นะครับ
เส้นไทยสองแต้มเท่ากันครับใครจะถึงก่อนครับ
ทางนี้ข้ามได้ทั้งหมดด้วยนะครับ
พร้อม
สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ดเอาเปิดยกท็อปจันเตะมาจากท้ายคอร์ตเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหยังเอาตัวรอดได้อยู่ท็อปจัน นั่งหอบหายใจแหกๆแล้วครับตอนนี้ ถ้ายืดเยื้ออีกสักสิบนาทีหมดแรงแน่นอน ต้องให้จบเกมภายในสองสามนาที บอกพี่โอยให้ข้ามหน่อยตะครับตะก้อ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ท็อปจัน เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟติดเน็ต เอาละครับตอนนี้ใครเป็นแต้มจะขึ้นแท่นทันทีแต่ฝั่งสามคนจะ ได้เปรียบตอนได้เสิร์ฟแล้วครับ เสิร์ฟไม่เสียเสิร์ฟข้ามโอกาสเป็นแต้มมี
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหลังเท้าเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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  เตะมาจากข้างหลังเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาว่าไงว่าไง ยืนเตะเรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ท็อปจันนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟทักทายทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆสนับสนุนโดยข้าวหอมมะลิบังสุลิน พี เอ็ม เจ สปอร์ตของเจ้าบอลเซปักสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเอาดีดีดีเรียบร้อยมาแล้วตอนนี้ท็อปจันขึ้นแท่นแล้วครับสิบสองต่อสิบเอ็ด โอ้โห มาช้ายังดีกว่าไม่มาแต่มาแล้วตอนนี้ขึ้นแท่น สิบสองต่อสิบเอ็ด
สอง
เกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเสิร์ฟมาแล้วเอาเสิร์ฟออกโอ้ยตายเสิร์ฟออกนะครับตอนนี้อยู่ที่ฝั่งเจ้าขวัญนะครับจะไล่ไล่ตีเสมอได้หรือไม่ สิบเอ็ดต่อสิบสองถ้าเสิร์ฟดีโอกาสเป็นแต้มมีนะครับแต่ถ้าเสิร์ฟไม่ข้ามเปลี่ยนเป็นท็อปจันได้เสิร์ฟ
ครับ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองเอาเสิร์ฟไป ท็อปจันเปิดเอายก ปักเขาให้เอาโอ้โห โอ้โหความมันมาอยู่ท้ายเกมนะครับท็อปจันล็อกไว้ที่สิบเอ็ดแต้ม แล้วตอนนี้ท็อปจันไล่แซงอยู่แล้วด้วยถ้าสิบสองต่อสิบเอ็ดแต้มเดียวเกมไม่เกม
แต้มเดียว พร้อม สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกมมาแล้วเปิดหนึ่งเอายกเจ้าอวดโอยเตะเอาท็อปจันเกี่ยวได้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมปักเรียบร้อย
ครับ
โอ้โห
พลิกกลับมาชนะ
ขอบคุณครับ
แบบ
จบเกมมาแล้วท็อปจันเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดคุณธีรศักดิ์บุญเลขามาช้านะครับ
หวาดเสียวครับ
ไปดูย้อนหลังได้นะครับจบเกมไปแล้วครับท็อปจันบุรีเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ด โอ้โหแต้มไล่มาจากสามต่อสิบเอ็ดนะครับ
เย็นเย็นเย็น เย็น
ฝั่งสามคนโดนล็อกไว้ที่สิบเอ็ดแต้ม
เย็นกลางตำรวจ
จบเกม
เป็นนวัด
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับแอดมินจะเดินทางไปที่สนามรามอินทราอารีนา สวัสดีครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับสวัสดีครับ